แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกมา3ชุดนะครับระหว่าง ชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับเจ้าวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นไงบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ มี mindset แบบคนสำเร็จแล้วคุณรวยหน่อยแล้วก็บริหารอารมณ์ให้ดีแล้วชัดเจนในเป้าหมายนึงดวงคุณจะได้ปังแบบ โคตรมากยอดอย่างยอดเยี่ยมพอโตเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นไงบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณ คิดดีทำดีพูดดีหน่อยครับ มี mindset แบบคนรวยนิดนึงแล้วก็ วางจิตใจนะครับ ที่เป็นผู้ให้อย่างเรื่อยนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะปังแบบโคตรยอดเยี่ยมพอโตไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเปมนะครับดวงก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดไปเลยจ้า ขอเพียงแค่คุณภาพลักษณ์ดีหน่อยครับ มีความเป็นผู้นำนิดนึง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วดวงของคุณจะได้ปังแบบ โคตรเยี่ยมสุดๆไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ชุด2เด่นสุดนะครับว่าตัดไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูที่นี่ สวัส